สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมมาอัปเดตโปรแกรมกันหน่อยเดี๋ยววันนี้อย่าลืมเดี๋ยวเรามีนัดกันเดี๋ยววันนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลเจลีกนัดกลางสัปดาห์นั่นเองนะครับ มีช่องทางถ่ายทอดสดช่องไหนกันบ้างนะอันนี้ผมคัดมาเฉพาะช่องที่นักเตะไทยแข่งขันนะครับผมก็มันมีทุกคู่แหละแต่ คัดมาเฉพาะทีมชิมิสึซัปโปโรแล้วก็โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเป็นทีมที่ แฟนบอลชาวไทยก็ติดตามเชียร์กันอยู่เนาะติดตามเชียร์ถามว่าชิมิสึ อะไรเงี้ยถ้าไม่มีนักเตะไทยอะไรเงี้ยกูก็ไม่เชียร์อย่างนัดที่แล้ว <laughs> อุ้มแม่งเป็นตัวสำรองนะผมไม่ดูเลยนะผมไม่ดูเลยผมมาดูคู่ของเจชนาธิปกับคู่ของอุ้มธีราทรแทนนะครับผมกว่ามุ้ยจะได้ลงอ่ะมูอินะ กว่ามุ้ยจะได้ลงก็ในปาไปนาทีที่60ใช่ไหมแม่งกูไม่ดูละมึงไม่เอานักเตะไทยกูลง <laughs> นะ ก็อะไรที่จริงอะ ถ้ามุ้ยลงตั้งแต่ต้นเกมอาจจะเครื่องร้อนเร็วกว่านี้นะแล้วก็อาจจะมีลุ้นประตูได้ด้วยนะสำหรับมุ้ยธีรศิลป์เนาะ วันนี้ก็ภาวนาก็อยากให้มุ้ยลงเล่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมมาอัปเดตกันหน่อยว่า3ทีม3คู่นะครับผม แข่งเวลาไหนกันบ้างแล้วก็ในส่วนของ ช่องทางในการรับชมแล้วก็เวลาไหนนะครับผมอ่ะตามกราฟิกอินโฟกราฟิกที่ขึ้นณตอนนี้เลยนะครับผมก็เป็นคู่แรกเป็น 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นวันนี้นะท่านผู้ชมวันนี้วันที่8กรกฎาคมนะครับผมวันพุธที่8กรกฎาคม 4 โมงเย็น เริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นเลยเซเรโซโอซาก้านะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนชิมิสุ เอสพัลส์ก็คือทีมของมุ้ยต้องบุกไปเยือนเซเรโซโอซาก้านะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานหนักนะไปเจอเซเรโซตอนนี้ ชิมิสึฤดูกาลนี้ในเจลีกยังไม่ชนะใครเลยนะแพ้รวดนะแพ้รวดตั้งแต่เจอของแข็งอย่างเปิดบ้านเจอ FC โตเกียวก็แพ้นะโดนยิงแซงนะครับนัดนี้ก็โดนคาบ้านอีกนะโดนคาบ้านไปอีกนะครับผมก็ค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะแนวรับนะครับของชิมิสุ เอสพัลส์นะครับผม ก็บุกไปเยือนเซเรโซโอซาก้ารู้สึกว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีด้วยมั้ยเซเรโซโอซาก้าฤดูกาลเนี้ยถ้าผมลืมดูแฮะแต่เห็นแวบๆว่าค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับก็ เดี๋ยวก็ค่อยมาวิเคราะห์นะแต่บอกเรื่องของเวลาก่อนเวลา 4 โมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 30 PTV นะช่องดิจิตอล30 หรือว่า MCOT HD หรือว่าช่อง 9 นั่นแหละที่บ้านเราเรียกว่าช่อง 9 4 โมงเย็นนะครับผมแล้วคู่ต่อมาเป็นคาชิมะแอลเลอร์นะครับผมจะเปิดบ้านนะครับ เจอกับทีมของเจชนาธิปก็คือคอนซาโดเร่ซัปโปโรนั่นเองเวลา 5 โมงเย็นนะครับผม ช่อง YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับผมจะถ่ายทอดสดนะครับโอ้โห เฮ้ยผมบอกเรื่อง stream ของสยามสปอร์ตหน่อยถ่าย ถ้าเน็ตใครแรงนะถ่าย ดูแบบ 60 fps แบบว่า Full HD อ่ะโอ้โหแม่งภาพโคตรเนียนเลยภาพชัดมากภาพแบบว่ามัน real มากอ่ะมันดู real มากแล้วมันคมชัดมาก frame rate อ่ะ frame rate 60 frame rate เลยนะมันดูโอ้โหมันดูเนียนตามากเลย สนุกอ่ะดูแล้วสนุกมากเลยอยากให้แบบว่า บอลไทยลีกมี 60 frame rate อย่างนี้บ้างนะนะท่านผู้ชมลองไปดูไปย้อนดูก็ได้คู่เมื่อวันเสาร์ที่แล้วอ่ะที่ถ่ายสตรีมมิ่งผ่าน ไลฟ์ YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับผมอ่ะ 5 โมงเย็นนะครับผม ก็คอนซาโดเรซัปโปโรบุกไปเยือนคาชิมะแอตเลอร์ก็ค่อนข้างจะ เป็นงานหนักพอสมควรนะ อ่ะแล้วคู่ 5 โมงเย็นอีกคู่นะครับคู่ถัดมาก็เป็นโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสทีมของอุ้มธีราทรนะครับผมจะเปิดบ้านเจอกับโชนันเบลมาเล่นะผมว่าอันนี้ไม่ใช่งานยากนะ มองว่าทีมระดับแชมป์ล่าสุดนะอย่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะผมว่าไม่ใช่เล่นในบ้านด้วยนะครับผมความคุ้นเคยคุ้นชินกับพื้นสนามของที่บ้านตัวเองด้วยนะครับโยโกฮาม่า FC เอ้ยโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสไม่ใช่โยโกฮาม่า FC นะครับผมเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะว่าเฮ้ย อะไรประมาณไหนนะครับผมอันนี้มาอัปเดตหน่อยก็ถ่ายทอดสดทางช่อง สยามสปอร์ตเหมือนกันนั่นเองนะครับสยามสปอร์ตนะครับผม มี5โมงเย็นมี2คู่นะครับผมฮอกไกโดบุกไปเยือนคาชิมะแล้วก็โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส เปิดบ้านเจอกับโชนันเบลมาเล่ส่วนคู่4โมงเย็นนะครับผม ทีมของ มุ้ย ต้องบุกไปเยือนเซเรโซโอซาก้านั่นเองนะครับ ช่อง 9 แล้วก็ช่อง YouTube ของ live stream ของ สยามสปอร์ตนั่นเองนะครับไปเลือกดูได้นะครับผมแต่ผมบอกตามตรงนะ หาดูผ่าน YouTube อะง่ายกว่าเนี้ยไปดูช่อง 9 แม่งไง <laughs> ไปหาดูยากมากเลยไม่มี live stream อันไหนเลยจะไปดูในเว็บไซต์ช่อง 9 นะโอ้โห เขาไม่ live stream ฮะ โหอาจจะเป็นเงื่อนไขเรื่องลิขสิทธิ์สัญญาก็ได้เรื่องลิขสิทธิ์ให้ถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีอย่างเดียวอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เงื่อนไขที่ ผมคิดว่านะ ช่อง 9อ่ะก็มาซื้อต่อลิขสิทธิ์ของทางสยามสปอร์ตอีกทีนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าสยามสปอร์ตเขาเป็นคนไปซื้อ ลิขสิทธิ์ของเจลีกมาใช่ไหมซื้อลิขสิทธิ์ของเจลีกมาแล้วก็สยามแล้วก็ช่อง 9 ก็เลยเฮ้ยขอซื้อต่อ เอาไปถ่ายเอาแบ่งไปถ่ายอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปเรามาเจอกันนะเดี๋ยวผมเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์สถิติว่าความน่าจะเป็น <coughs> เรื่องของทีมไหนจะชนะจะแพ้จะเสมออะไรเงี้ยนะเมื่อนัดที่แล้วแม่ง ผิดทุกทางเลยแม่งผิดทุกประตูเลยเดาผิดทุกอันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาอันนี้เป็นเดาสนุกสนุกขำๆนะอย่าไปคิดมากอย่าไปแทงบอลนะอันนี้ผมไม่สนับสนุนนะเรื่องการเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยแม่งมันชิบหายไวป่วง มากันเยอะแล้วนะครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะไปดูตามตารางกันนะอย่ามาคอมเมนต์ถามอีกนะอย่ามาคอมเมนต์ถามว่าแอดถ่ายช่องไหน แอดถ่ายเวลาไหนนี่นะ เดี๋ยวผมจะจับมาเอายางรัดดีดไข่จริงๆด้วยนะคือใครมาคอมเมนต์ถามเนี่ยผมจะเอายางรัดดีดไข่จริงๆด้วยสัก3ทีนะท่านผู้ชมครับ ครับลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ